ฝันเห็นเพื่อนเก่าค่ะ ฝันแบบนี้นะ เราคงดีอกดีใจนะ ที่เราได้เห็นเพื่อนเก่าได้พบเพื่อนเก่าในฝันนะคะ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้เจอเพื่อนคนนั้นนานๆนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ เราต้องดูสถานการณ์ตอนนั้นด้วยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร คนที่เราพบในความฝันนั้นน่ะ เป็นคนที่เป็นมิตรหรือเป็นศัตรูกับเรา อันนี้อันดับแรกเลยนะ ว่าเราต้องดูด้วย หากเราฝันเห็นเพื่อนเก่าที่มีไมตรีต่อกันนะคะ ดีต่อกันนะ เป็นเพื่อนรักกันไม่ได้เจอกันนานเนี่ย เขาบอกว่าตรงเนี้ยคุณจะได้พบมิตรภาพดีๆจากสังคมรอบข้างนะคะ จะให้การช่วยเหลือนะคะ จะให้โอกาสดีๆให้กับคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดในเรื่องของการงานเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลย เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือผู้ใหญ่ก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา มีในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ การเงินกระแสการเงินยังดีอยู่ แล้วในเรื่องของความรักค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ ถ้าฝันเห็นเพื่อนเก่าเนี่ย มันหมายความว่าคุณจะมีเวลาให้กับสังคมมากขึ้น จนกระทั่งทำให้ความรักของคุณระหว่างกันเนี่ยมันเหินห่าง เพราะฉะนั้นจะต้องหาเวลาเติมเต็มให้กันและกันค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นความรักของคนโสดอะนะคะ มันยังต้องรอ ในเรื่องของความรักเนี่ย คุณจะไปถูกใจใครหรือใครจะมาถูกใจคุณก็แล้วแต่ มันยังเป็นความรักที่ยังต้องรอคอยอยู่ แต่ในความฝันเนี่ย ถ้าเราฝันเห็นเพื่อนเก่านะคะ แล้วไปรู้สึกว่ามิตรภาพมันไม่ดีต่อกันเลย หรือเจอคนที่เคยไม่ถูกกันมาแล้วไปดันไปฝันถึงเขาเนี่ยนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลย เพราะว่ามันมีโอกาสที่คนรอบข้างจะหักหลังคุณ คุณจะเจอคนไม่จริงใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะ เรียกว่าการงานเนี่ยนะคะ มันไม่มีความก้าวหน้านะคะ แล้วยังอาจจะลุกลามไปถึงการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวัง เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ อันเนี้ยให้ระวังการคบคนแปลกหน้า มันจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาหลอกลวงเงินคุณนะ ทำให้คุณถูกโกงได้ อีกเรื่องหนึ่งคือการเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยทีเดียว สำหรับเลขเด่นค่ะ เลข 4 เลข 7 แล้วเลขรอง 32 337 969 542
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mthai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store